ได้ครับ
และยืมตัวอีก
เราจะได้คุย
แอปเพียด้วยนะครับ
สองคน
ใช่ได้ได้แอป
ขอหนุ่มๆอีกสองคนมาครบวงเลย สวัสดีค่ะเชิญตรงกลางค่ะ
เชิญตรงกลางเลยค่ะ งั้นเชิญขยับโอเค หนูรอ เอ็ม วี เพลงนี้มานานมากเลยค่ะ
เกือบปีนะครับ
ใช่นานแบบโอ้
ขอสัมภาษณ์สำหรับเรื่องนี้ดีกว่า
ได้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 เพลงสุดท้ายเมื่อกี้ค่ะ
เอ็มวีนี่คือเป็น World Premiere ที่นี่เลยหรือเปล่าคะ
เป็น world premiere ที่นี่ครับ
ที่ฉายไปเมื่อกี้นะคะบนจอ
ใช่ครับ
อ่า
เมื่อกี้ทุกคนได้ดูไหมครับ ไม่ได้ดูเลยเหรอครับ
อ้าว
เอาลงตรงกลางเลยครับ
ได้ดูสิ ชอบไหมคะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้
โอ้
เอาแล้วตอนนี้ on บน YouTube แล้วครับ
อ๋อมัน YouTube แล้วโพสต์ไปเมื่อวานเมื่อเช้า
ใช่
เมื่อกี้เมื่อกี้
เมื่อกี้ครับตอนที่เราเล่นครับ
เมื่อกี้เลยเหรอ เออ
จะได้ดูกับคนที่อยู่ที่บ้านแต่ไม่ได้มาด้วยดูพร้อมกัน
จริงๆหนูได้มีโอกาสดูก่อนหน้านี้แล้วก็เลยอุ้ยเมื่อไหร่จะออกเพราะชอบมาก
ใช่ คุณจูนดูก่อน
ชอบเป็นเพลงนี้มาก
ใช่ก็รอก็เลยรอโอกาสอยู่ครับความจริงอะในใจวงเราอยากให้ปล่อยมากๆครับ
ๆค่ะ
แต่ว่าก็รอโอกาส
อือหือ รอจังหวะให้เหมาะสมอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ
ครับผม
ค่ะก็ยังไงตอนนี้พวกเราอยากชวนพี่ๆ POLYCAT เนี่ยมาเซลฟี่กับคนดูหน่อย
ได้ครับ
ได้ไหมคะ
ได้ครับ
มาขอกล้องเลยค่ะ
ถามว่าคนดูอยากเซลฟี่กับพวกเราหรือเปล่าครับ
อยากอยู่แล้ว
เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจนะครับ
จ๋าใครเรียก โอเค เดี๋ยวหนูนับให้นะคะ ทุกคนพร้อมนะ หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสามโอเคขอบคุณ